สวัสดีค่ะ มาพบกับครูแนนอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Saranan Channel นะคะสำหรับหัวข้อที่ครูแนนจะสอนวันนี้ก็คือจำนวนอตรรกยะ irrational number นะคะ เนื้อหาสาระนี้นะคะจะอยู่ในระดับชั้นม.2 ภาคเรียนที่ 1 นะคะ ในบทความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับจำนวนจริง ก่อนหน้านี้นะคะครูแนนได้ทำคลิปเกี่ยวกับจำนวนตรรกยะไปแล้ว ผู้ที่สนใจสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจำนวนอตรรกยะเป็นอย่างไร ถ้าดูจากแผนผังด้านหน้านี้นะคะจำนวนอตรรกยะถูกแบ่งออกเป็นจำนวนตรรกยะอตรรกยะที่อยู่ในรูปของกรณนะคะ และทศนิยมซ้ำไม่รู้จบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจำนวนอตรรกยะนิยามของมันคืออะไรนะคะจำนวนอตรรกยะคือจำนวนที่ไม่สามารถเขียนแทนได้ด้วยทศนิยมซ้ำหรือเศษส่วนนะคะ เศษ a ส่วน b เมื่อ a และ b เป็นจำนวนเต็มที่ b ไม่เท่ากับ 0 เราจึงจะเรียกว่าจำนวนนั้นเป็นจำนวนอตรรกยะนะคะ ถ้านักเรียนสังเกตดีๆจำนวนอตรรกยะกับตรรกยะนะคะ มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ถ้าเขียนเป็นเศษส่วน หรือทศนิยมซ้ำได้เนี่ยจะเป็นตรรกยะ แต่ถ้าไม่นะคะ ไม่เป็นหรือเติมอะข้างหน้าตรรกยะเนี่ยอตรรกยะก็จะไม่สามารถเขียนเป็นทศนิยมซ้ำหรือเศษส่วนได้แค่นั้นเลยนะถ้านักเรียนเข้าใจจำนวนตรรกยะ นักเรียนก็จะสามารถเข้าใจอตรรกยะเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวครูแนนยกตัวอย่างจำนวนอตรรกยะให้ดูนะคะ ตัวอย่างเช่น 0.12345 6 จุดจุดจุดจำนวนนี้เป็นจำนวนอตรรกยะนะคะ เป็นทศนิยมไม่ซ้ำและไม่รู้จบนะคะ ไม่มีตัวเลขไหนซ้ำเลย และจุด3จุดนี้แทนไปได้อีกโดยไม่สิ้นสุดนะคะ ต่อมาลบ 1.3594113 จำนวนนี้ก็เป็นจำนวนอตรรกยะเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเป็นทศนิยมไม่ซ้ำและไม่รู้จบนะคะ หรือมีอะไรอีก 3.113 1113 11113 จำนวนนี้มองเผินๆอาจจะดูว่ามันเป็นแพทเทิร์นเอ๊ะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งอาจจะเป็นรูปแบบที่เป็นระเบียบอาจจะเป็นจำนวนตรรกยะหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ จะมองดูว่าซ้ำมันไม่ซ้ำนะคะ เพราะว่าเลขแต่ละชุดไม่มีจุดไหนที่ซ้ำกันเลย เราจะเรียกว่าเป็นจำนวนอตรรกยะนะคะ ทศนิยมไม่ซ้ำไม่รู้จบ นักเรียนสังเกตได้จากอะไร อันดับแรกเทคนิคที่ครูแนนจะบอกนะ คือให้เราสังเกตตรงไหนคะ อันดับแรกถ้าเราไปเจอช้อยนะคะ เราดูก่อนว่ามีจุด3จุดตรงท้ายไหม มีจุด3จุดตรงท้ายตัวเลขหรือเปล่า แต่หน้าตัวเลขเนี่ย เราก็ต้องดูด้วยว่ามันเป็นทศนิยมซ้ำไหมนะคะ ถ้าไม่ซ้ำนั่นแหละก็จะเป็นทั้งไม่ซ้ำและไม่รู้จบจำนวนดังกล่าวก็จะเป็นจำนวนอตรรกยะนะคะ หรือถ้าเราไม่อยากจำจำนวนอตรรกยะ เราจำจำนวนตรรกยะแทนได้ คืออะไรเอ่ย คือถ้าอยู่ในรูปเศษส่วนให้เป็นตรรกยะทันที เป็นทศนิยมซ้ำเป็นตรรกยะทันทีนะคะ ให้สังเกตเช่นนี้ก็ได้ แล้วนอกเหนือจากทศนิยมไม่ซ้ำไม่รู้จบมีอะไรอีกบ้าง เราไปดูจำนวนอตรรกยะที่อยู่ในรูปเครื่องหมายกรณบ้าง นะคะ อันนี้คือลักษณะของเครื่องหมายกรณนะคะ เดี๋ยวครูแนนจะทำคลิป การหาค่าของรากที่2รากที่3ในคลิปถัดไปนะคะ อันนี้เรามาดูจำนวนอตรรกยะที่อยู่ในรูป กรณบ้าง เครื่องหมายกรณก็จะเป็น เช่น สมมุติอันนี้นะคะ รูท2รูท2หรือ รากที่2ที่เป็นบวกของ2นะคะ มันหมายความว่า จำนวนที่การหาจำนวนที่ ยกกำลังสองแล้วได้ตัวในเครื่องหมายรากเนี่ย ซึ่งมันไม่มีนะคะ ถ้าเราไม่สามารถหาตัวเลขที่ยกกำลังสองแล้วได้ตัวเลขด้านในนี้ จะถือว่าเป็นจำนวนอตรรกยะ ซึ่งถ้าพูด ในภาษาคณิตศาสตร์ก็คือไม่สามารถถอดรากได้นะคะ อันนี้จะเป็นจำนวนอตรรกยะ นะคะอตรรกยะ อะไรอีก รูท12รูท12หรือรากที่2ที่เป็นบวกของ12เราดูซิว่าเลขอะไรยกกำลังสองเราได้12บ้าง มีไหมคะ ไม่มีเนาะ เพราะว่าอะไร3ยกกำลังสองได้9 4ยกกำลังสองได้16ค่าที่ยกกำลังสองได้12จะอยู่ระหว่าง3กับ4ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่มีจำนวนเต็มใดที่ยกกำลังสองแล้วได้12จำนวนเช่นนี้จะเรียกว่าจำนวนอตรรกยะ เราถอด รากไม่ได้นะคะ จะเป็นจำนวนอตรรกยะ ทีนี้ก็จะมีคำถามที่อยู่หน้าปกถ้านักเรียนสังเกตนะคะ ครูแนนจะถามว่า แล้ว รูท4ล่ะ รูท4เป็นจำนวนอตรรกยะไหม นะคะ เมื่อกี้ที่พูดไปแล้วตั้งแต่รูท2กับรูท12คือเราหาเลขที่ยกกำลังสองเราได้ตัวด้านในไหม อย่างเช่นอะไรที่ยกกำลังสองจำนวนเต็มใดที่ยกกำลังสองได้4มีไหมคะ มีนะคะ มันคือ มันคือ 2 ยกกำลัง2นะคะ 2 ยกกำลัง2เพราะฉะนั้นเราได้แล้วว่าเลขที่ยกกำลังสองเราได้ 4 ก็คือเลข 2 แบบนี้ถ้าถอดได้ออกมาแบบนี้นะคะ ถอดค่าได้ ค่าที่ได้ออกมาเป็นจำนวนเต็ม ซึ่งจำนวนเต็มจะเป็นจำนวนตรรกยะนะคะ รูท 4ก็เลยไม่ใช่จำนวนอตรรกยะนะคะ นักเรียนสังเกตนะ ถ้าถอดค่าได้ ถอดรากได้จะไม่เป็นจำนวนอตรรกยะ หรืออย่างเช่น ลบรูท25 25 ก็สามารถหาเลขที่ยกกำลังสองแล้วได้ 25 ได้ นั่นก็คือเลข 5 เห็นไหมคะ ถอดค่าออกมาแล้วได้ลบ 5 เพราะฉะนั้นลบ 5 ก็ยังถือเป็นจำนวนตรรกยะนะคะ ลบ 5 เป็นจำนวนเต็มลบใช่ไหมคะ ก็จะไม่เป็นจำนวนอตรรกยะไม่เป็นจำนวนอตรรกยะนะคะ เขาจะเป็นจำนวนตรรกยะนักเรียนสังเกตดีๆนะคะ ถึงแม้ว่าจำนวนนั้นจะอยู่ในเครื่องหมายกรณ แต่ถ้าไม่สามารถแต่ถ้าสามารถหาค่าได้ ถอดรากได้ อันนั้นอาจจะไม่เป็นจำนวนอตรรกยะนะคะทีนี้พอเข้าใจแล้วนะคะ ครูแนนมีแบบฝึกหัด 10 ข้อนะคะ ให้นักเรียนลองทำดู ให้ระบุว่าจำนวนที่กำหนดให้ต่อไปนี้ เป็นจำนวนอตรรกยะใช่หรือไม่นะคะ ติ๊กถูกถ้าเป็นจำนวนอตรรกยะ ติ๊กผิดถ้าไม่ใช่จำนวนอตรรกยะนะคะ อาจจะพอดคลิปนี้ไว้ก่อนนะคะ พอทำเสร็จก็ค่อยมาฟังครูแนนเฉลยนะคะ ลงมือทำเลยมาฟังเฉลยกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 0.12345678 จุดจุดจุดมีจุดจุดจุดให้สันนิษฐานทันที แล้วไปดูเลขด้านหน้าซ้ำไหม ไม่ซ้ำ เพราะฉะนั้นเป็นไม่ซ้ำและไม่รู้จบ เป็นจำนวนอตรรกยะนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ลบ 1.56789 อันนี้ก็ไม่ซ้ำใช่ไหมคะ แต่รู้จบ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อรู้จบแล้วมันสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้นะคะ ก็ไม่เป็นจำนวนอตรรกยะนะคะ ข้อที่ 3 12.34268956 อันนี้ไม่มีจุดเหมือนกัน แสดงว่ารู้จบ ถ้ารู้จบจะไม่เป็นอตรรกยะนะคะ ข้อ 4 รูท 7 รูท 7 ไม่สามารถหาเลขอะไรที่ยกกำลังสองแล้วได้ 7 เพราะฉะนั้นถอดค่าไม่ได้ หาค่าไม่ได้นะคะ ถือว่าเป็นจำนวนอตรรกยะ ข้อ 5 0.23232323 จุดๆๆไปเรื่อยๆนะคะ ถือว่ามีจุดๆๆเหมือนกัน แต่เลขด้านหน้าเป็นทศนิยมซ้ำนะคะ เป็นซ้ำตัวเลขที่ซ้ำ เพราะฉะนั้นถือว่าไม่เป็นจำนวนอตรรกยะนะคะ ข้อที่ 6 รูท 25 เราสามารถหาตัวเลขที่ยกกำลังสองแล้วได้ 25 ได้นั่นก็คือ 5 เพราะฉะนั้นไม่เป็นจำนวนอตรรกยะนะคะ ข้อที่ 7 เห็นเลยว่าเศษ2ส่วน5เขาเป็นเศษส่วน ถ้าเป็นเศษส่วนนะคะ จะไม่เป็นจำนวนอตรรกยะนะคะ ต่อมาข้อ 8 ค่ะ รากที่ 3 ของ 9 นะคะจำนวนใดที่ยกกำลัง 3 แล้วได้ 9 อันนี้อยู่ในเครื่องหมายรากเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวครูแนนจะอธิบายในคลิปต่อไปนะคะ ไม่สามารถหาจำนวนที่ยกกำลัง 3 แล้วได้ 9 ได้ เพราะฉะนั้นไม่สามารถถอดรากได้ก็จะถือว่าเป็นจำนวนอตรรกยะ ข้อที่ 9 ลบ 5.934777 นะคะมีจุด 3 จุดด้านหลังแสดงว่าไม่รู้จบ เรามาดูว่าด้านหน้าซ้ำไหมมี 7 ที่ซ้ำ เพราะฉะนั้นจะเป็นทศนิยมซ้ำนะคะ เป็นทศนิยมซ้ำก็ไม่เป็นจำนวนอตรรกยะนะคะ และสุดท้ายข้อที่ 10 ข้อที่ 10 เห็นว่าเป็นเศษส่วนนะ ถ้าเป็นเศษส่วนจะถือว่าเป็นจำนวนตรรกยะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่เป็นจำนวนอตรรกยะนะคะ ครบ 10 ข้อแล้วนะคะ ได้กี่ข้อกันบ้าง คอมเมนต์ดูได้เลยนะคะ ถ้าใครได้ไม่ถึงครึ่งอาจจะต้องย้อนกลับมาฟังคลิปอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูแนนขอจบเพียงเท่านี้ ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ